ตามความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มอสยิงเพื่อนร่วมงานจนบาดเจ็บสาหัสนะครับสาเหตุนั้นน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวครับเนื่องจากผู้ก่อเหตุไปคบกับเมียเก่าเพื่อนที่ถูกยิงบาดเจ็บครับ นายปุ้ยอสจังหวัดนครนายกที่ใช้ปืนลูกซองยิงนายสิทธิพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปี จริงๆแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนอสด้วยกันด้วยนะครับตัวนายสิทธิพงศ์เนี่ยถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาภายในหมู่บ้านการเคหะพื้นที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกได้มอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองนครนายกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปอยู่นานประมาณห้าชั่วโมงก่อนที่ตำรวจจะสอบสวนแล้วก็แจ้งสองข้อหาครับคือพยายามฆ่าและความผิดพรบอาวุธปืนแล้วก็ปล่อยตัวไปและช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครนายกให้นายปุ้ยคนก่อเหตุมารายงานตัวนะครับซึ่งเจ้าตัวไม่ได้มีท่าทางสะทกสะท้านแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกโดยผู้ต้องหาไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆกับนักข่าวเขาบอกแต่เพียงว่าเข้าใจผิดตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเคลียร์กับฝั่งผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วแล้วบอกด้วยว่า
อืม
ผมไม่อยากเป็นข่าว
ขณะที่ครอบครัวของนายสิทธิพล อสที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว เพราะว่านายปุ้ยคนก่อเหตุเป็นแฟนใหม่ของภรรยาเก่านายสิทธิพงศ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาหย่าร้างกันไป แต่สองคนเนี่ยต้องบอกว่ายังไปมาหาสู่กันค่ะ ก็ทำหน้าที่พ่อแม่เพื่อลูกสองคนคาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยน่าจะมีการนัดคุยนัดเคลียร์กัน เพราะว่านายสิทธิพงศ์เนี่ยจับได้ว่าอดีตภรรยาแอบคบหากับนายปุ้ยซึ่งเป็นเพื่อนรัก แต่ว่าคุยกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ค่ะ
ไอ้แล้วเคสที่แถวว่าเขามีการโทรหาพี่ชายเราพี่ชายได้เล่าไหมว่าเขาคุยอะไรบ้างอะ
ก็ถามเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าเข้าใจกันผิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
ว่าเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรเงี้ยก็เข้าใจกันผิดนิดนึง
ม อ๋อ อ่าแต่เรื่องทางคดีความพี่เขาก็ไม่ได้ยอมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ตามตามกฎหมายไปค่ะ
ตัวนายสิทธิพงศ์ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอาการทั่วไปดีขึ้นแล้วครับสามารถพูดคุยได้แต่คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ